นี่คือหนึ่งจุดไฮไลท์ที่หลายคนอยากไปสักครั้งภูลังกาจังหวัดพะเยา คลิปนี้เราจะพามาเช็คอินลานกางเต็นท์ที่เห็นวิวผาช้างน้อยได้อย่างไม่มีอะไรบังภูซันลานกางเต็นท์เป็นลานกางเต็นท์ที่เดินทางได้ง่ายอยู่บนถนน
ตั้ง
หนึ่งหนึ่งสี่แปด อยู่ใกล้กับคาเฟ่ดังเมจิกเมาน์เทนแบบเดินถึงกันได้ ลักษณะลานจะเป็นชั้นๆไล่ตามไหล่เขา ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือกางบนแคร่คนละ สองร้อย บาท เด็กต่ำกว่า สิบ ขวบฟรี รถคาร์แคมป์จอดได้ไม่บวกเพิ่ม รับ walk in ไม่รับจองล่วงหน้า นำสัตว์เลี้ยงเข้าได้เช็คอิน
เช็ค
เก้าโมงเป็นต้นไปเช็คเอาท์ไม่เกินเที่ยง มีร้านค้าเครื่องดื่มและหมูกระทะจำหน่ายทำอาหารได้แต่ห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้า ห้องน้ำดีมี สี่ จุดรวม สิบสอง ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส ห้องน้ำเป็นชักโครกและมีสายฉีดชำระ ปลายฝนต้นหนาวนี้ใครอยากมาลุ้นทะเลหมอกที่ภูลังกา และมองหาลานกางเต็นท์ที่มองเห็นวิวผาช้างน้อย วีด้าแนะนำที่นี่ภูซันลานกางเต็นท์ และคลิปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย